Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ คืนนี้เราก็อยู่ที่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เราจะอยู่ที่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ เว็บที่มั่นคงปลอดภัยและก็เชื่อถือได้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ใครสนใจนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ มีกลุ่ม VIP นะครับ เราแจกทีเด็ดบอลกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลนะครับ แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืน ถ้ามีบอลแล้วก็แถมฟรีอีกอย่างนะครับ แถมฟรีอีกอย่างคือสูตรวิเคราะห์ ฟุตบอลนะครับ มันจะวิเคราะห์ออกมาเป็นราคาฟุตบอลนะครับ วิเคราะห์มาเป็นสกอร์นะครับ เราจะได้เอาไปเล่นนะครับ เอาไปเล่นกัน จะแทงทีเด็ดสูงต่ำครึ่งได้ครึ่งหลังได้หมดครับ ได้หมด เอาครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ นี่ครับคืนนี้นะครับบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เอาบวกนะครับ อันดับที่ 13 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลนนะครับ โคโลนอันดับที่ 2 ของตารางนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้แต้มห่างแค่ชิดเดียวนะ แค่ชิดเดียว คืนนี้ผลแพ้ชนะมีผลต่ออันดับตารางคะแนนแน่นอนนะครับ มาดูที่โคโลนนะครับ โคโลนนะครับ ก็เปิดราคามาที่เสมอนะ มาที่เสมอ เดี๋ยวเราจะไปดู สถิติของทั้งคู่นะครับ สถิติของทั้งคู่ นี่ครับ โคโลนนะครับ โคโลนอันดับที่ 2 ของตารางนะครับ ก็ แข่งไป 29 นัดนะครับ ชนะ 10 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ 15 นะครับ มีแต้มอยู่ 34 แต้มนะครับ ส่วนเอาบวกนะครับ เอาบวกแข่งไปแค่ 29 นัดเหมือนกันนะครับ ชนะ 10 แล้วก็เสมอ 7 แล้วก็แพ้ 14 นะครับ มีอยู่ 31 แต้มนะครับ ดูแต้มนะครับ ห่างกันแค่ 3 แต้มนะครับ ห่างแค่ 3 แต้มคืนนี้ผลแพ้ชนะนะครับ จะ บอกว่า หมดพ้นโซนนี้ไปเลยนะครับ พ้นโซนอันดับที่ 2 13 มาเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูสถิติการแข่งในบ้านของทั้งคู่นะครับ การแข่งในบ้านของทั้งคู่นะครับ เรามาดู ผู้มาเยือนอย่างโคโลนกันก่อนนะครับ โคโลนนะครับฤดูกาลนี้แข่งในบ้านไป 15 เกมนะครับ ชนะ 6 เสมอ 3 ที่เหลือแพ้ไป 6 นะครับ แพ้ไป 6 ประตูนะครับ มีอยู่ 21 แต้มนะครับ ส่วนเอาบวกเจ้าบ้านนะครับ เอาบวกเจ้าบ้าน แข่งในบ้านไป 14 เกมนะครับ แข่งน้อยกว่า 1 เกมนะครับ ชนะไป 5 นะครับ แล้วก็เสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 5 เก็บได้แค่ 19 แต้มนะครับ ดูจากแต้มนะครับ ไม่ได้ห่างกันเลยนะครับ เพราะว่าเอาบวกแข่งในบ้านน้อยกว่าโคโลน 1 นัดนะครับ 1 นัด มีแค่ 19 แต้มมันก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านของทั้งคู่นะครับ เราไปที่โคโลนกันนะครับ โคโลนกันก่อน แข่งนอกบ้านไป 14 เกมนะครับ ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ 9 นะครับ รู้สึกว่าโคโลนจะไม่ค่อย ฟอร์มไม่ดีนอกบ้านนะครับ แพ้ไปเยอะมาก ชนะน้อยนะครับ ชนะน้อย เก็บไปได้แค่13แต้มนะครับจากในบ้านตัวเอง แล้วก็เสียไปถึง32ประตูนะครับ ยิงได้20ประตูเสียไป32ประตูถือว่าน้อยมากนะครับ ต่อไปเรามาดูเจ้าบ้านอย่างเอาบวกนะครับเอาบวกแข่งในบ้านไป15เกมนะครับ แข่งในบ้านไป15เกม เก็บชัยชนะในบ้านตัวเองนอกบ้านตัวเองอ๋อขอโทษครับเอาบวกนะครับเอาบวกแข่งนอกบ้านไป15เกมนะครับเก็บได้ ชนะแค่3นะครับเสมอ3แล้วก็แพ้9เหมือนกันแพ้9นะแพ้เท่ากับโคโลนนะครับแต่ว่าผลเสมอแย่กว่านะ ได้มา15ประตูเสียไป33ประตูนะครับกับการไปเล่นนอกบ้านของเอาบวกนะครับแต่คืนนี้นะครับไม่มีปัญหาครับเพราะเอาบวกจะเล่นในบ้านตัวเองนะเก็บไปได้แค่12แต้มนะครับ ส่วนโคโลนเก็บไปได้13แต้มเอาบวกเก็บไปได้12แต้มนะครับถือว่าการออกไปเยือนนอกบ้านของทั้งคู่ไม่ดีเลยนะครับการออกไปเยือนนอกบ้านของทั้งคู่ไม่ดีเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูนะครับไปดู สถิติ5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับที่เจอกันนะครับ สถิติ5นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ มาครับ นี่ครับ5นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ เจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านชนะไป2เสมอ3นะครับเสมอ3นะครับเจ้าบ้านอย่างเอาบวกนะครับชนะไปแค่2เกมนะครับแล้วก็ เสมอไป3นะครับแต่ไม่แพ้นะครับไม่แพ้เลยนะครับ เจ้าบ้านนะครับ5นัดล่าสุดไม่แพ้โคโลนเลยนะครับเอาบวกไม่แพ้โคโลนใน5นัดล่าสุดเลยครับส่วนเรามาดูสกอร์ครึ่งแรกกันนะครับการเจอกันของคู่นี้นะครับเรามาดูสกอร์ครึ่งแรกมีประตูทุกเกมครับ นี่ครับ5นัดล่าสุด4นัดล่าสุดมีประตูทุกเกมนะครับอย่างน้อย1ลูกต้องมีนะครับวันนี้ถ้าครึ่งแรกเปิดมาที่ ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนี้ลงไปเลยครับเล่นไปเลยนะครับเล่นไปเลยนะครับ ต่อไปนะเราจะไปดูนะครับเราจะไปดูสถิติ ของเจ้าบ้านอย่างเอาบวกกันนะครับ5นัดล่าสุดของเอาบวกนะครับ5นัดล่าสุดของเอาบวกนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ชนะมา1นะครับแพ้3แล้วก็เสมอ1นะครับเจ้าบ้านเอาบวกนะครับ5นัดล่าสุดชนะ แค่ชาเก้04มา3-0นะครับชนะแค่ชาเก้04 3-0นะครับเป็นเกมเยือนด้วยนะครับเป็นเกมเยือน ออกไปเล่นนอกบ้านด้วยนะครับไปชนะชาเก้04ได้ถึงในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดบอกว่าชนะได้แค่แต้มเดียวนี้ถือว่าชนะแค่นัดเดียวถือว่าน้อยนะครับแต่วันนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเอาบวกจะเปิดบ้านนะครับจะเปิดบ้านนะครับ จะเปิดบ้านนะครับ เรามาดูนี่นะครับ เล่นในบ้านล่าสุดของเอาบวกก็เสมอไป0-0ครับส่วนนัดล่าสุดนะครับแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไป2-0นะครับ ครั้งล่าสุดนะครับแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไป2-0นะครับเรามาดูครึ่งแรกนะครับเรามาดูครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกไม่ค่อยยิงประตูนะครับมีกระปริบกับปิบกับปอยนะครับเก็บได้3ประตูจาก5เกมล่าสุดนะครับครึ่งแรกถือว่ายิงกันน้อยนะครับยิงกันน้อย เอาบวกนะครับ ครึ่งแรกนี้ถือว่ายิงกันน้อยมากครับต่อไปนะครับต่อไปเราจะไปดูอะไรเราจะไปดูสถิติ ล่าสุด5นัดล่าสุดของโคโลนนะครับผู้มาเยือนคืนนี้นะครับนัดล่าสุดนะครับที่โคโลนเจอไลซิกนะครับโอ้ครึ่งแรกนะครับเต็มที่ไปเลยครับ3ประตูนะครับ3ประตูครึ่งหลังชนะขาดนะครับไลซิกชนะทุกราคานะครับ4ประตูต่อ2นะครับ4ประตูต่อ2นะครับมาดูสถิติ5นัดล่าสุดของไลซิกกันนะครับ5นัดล่าสุดของไลซิก นะครับไลซิกนะครับ5นัดล่าสุดนี้นะครับชนะโคโลน4-2นะครับแล้วก็แพ้ออฟเฟนไนนะครับ ถือว่าชนะมาแค่แต้มเดียวนะครับชนะมาแค่เกมเดียวนะครับ ยิงประตูไม่ขาดด้วยนะยิงประตูไม่ขาดด้วยต่อไปเยอะนะครับแล้วก็ยิงไม่ขาดนะครับไลซิก นี่ครับโคโลน5นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยแพ้3เสมอ2นะ5นัดล่าสุดของโคโลนนะครับแพ้3แล้วก็เสมอ2ครึ่งแรกมีประตูทุกเกมครับ มีประตูไม่ได้ก็เสียนะครับมาดูนัดล่าสุดที่เล่นนะนัดล่าสุดก็นี่เลยครับ1ประตูนะครับในครึ่งแรกนะครับยิงได้1ประตูนะครับ มีประตูทุกเกมนะครับโคโลนนะครับครึ่งแรก5นัดล่าสุดที่โคโลนลงเล่นนะ มีประตูทุกเกมครับผม ต่อไปนะครับเราจะไปดูอะไรเราจะไปดู ราคาตลาดที่เปิดมาวันนี้นะครับนี่ครับ คืนนี้เปิดมาบปนะครับบอลเสมอเลยนะครับบอลเสมอเล่นฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่เอาบวกจะต่อน้ำนะครับต่อไปที่ลบ 0.91 นะครับ 0.91 นะครับ แล้วก็ฝั่งโคโลนก็ 0.82 นะครับ เขาจะให้รู้สึกว่าเขาจะให้เอาบวกเหนือกว่านะครับให้เอาบวกเหนือกว่าเพราะว่าสถิติของทั้งคู่นะครับ5นัดล่าสุดโคโลนไม่สามารถชนะเอาบวกได้เลยนะครับแต่ว่าราคาออกมาเสมอเพราะว่าโคโลนอันดับตารางคะแนนดูดีกว่าครับดูดีกว่านะ ทีเด็ดคืนนี้นะครับทีเด็ดเต็งๆคืนนี้ให้อยู่ที่เอาบวกนะครับให้อยู่ที่เอาบวก ให้อยู่ที่เอาบวกนะครับส่วน ให้อยู่ที่เอาบวกปปนะครับอย่าไปต่ออย่าไปอะไรมันนะอยู่ที่เอาบวกปปไปเลยนะครับบอลขาวๆยิงก็รับตังค์นะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกม คู่นี้เวลาเจอกันยิงประมาณ3ลูกนะครับ2ลูก3ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับ สูงแรกนะครับสูงแรกให้อยู่ที่ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งหรือว่า2ลูกครึ่งควบ3นะครับ2ลูกครึ่งหรือว่า2ลูกครึ่งควบ3ได้หมดนะครับ ให้ประมาณ2ลูกครึ่งหรือ2ลูกครึ่งควบ3นะครับสูงแรกนะครับแต่ถ้าเป็น3ลูกนะครับแย่นะครับแย่เป็น3ลูกนี่แย่นะครับโอกาสที่จะเข้านี่มีนะครับแต่น้อยนะ ส่วนครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกใครชอบเล่นครึ่งแรกครึ่งเดียวนะครับ เปิดราคามาเหมือนกันครับต่อปปเหมือนกันนะครับต่อปปนะครับเอาบวก99นะครับแล้วก็โคโลน87นะครับ ราคานี้เขาให้มาแบบว่าเอาบวกนะครับเป็นเหนือกว่า ในราคาครึ่งแรกนะครับเขาคิดว่าเอาบวกนะครับเหนือกว่าเยอะนะครับนักลงทุนที่อยากจะเล่นนะครับ คู่นี้นะครับครึ่งแรกหน้าให้อยู่โคโลนนะครับครึ่งแรกนะให้อยู่โคโลนนะครับเพราะโคโลนนะครับชอบมีประตูครึ่งแรกนะไม่โดนยิง ก็ยิงเขานะครับโคโลนนะครับครึ่งแรกไม่โดนยิงก็ยิงเขานะครับเพราะฉะนั้นครึ่งแรกให้อยู่โคโลนนะครับแต่ว่าทีเด็ดเต็มเกมให้อยู่เอาบวกนะครับครึ่งแรกให้เล่นโคโลนแต่ทีเด็ดเต็มเกมให้อยู่เอาบวกนะครับเรามาดูสูงต่ำครึ่งแรกกันนะเปิดมาที่ราคา1ลูกนะครับ เปิดมาที่ราคา1ลูก1ลูกสบายนะครับคืนนี้เล่นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสูงแรกนะครับสูงแรกเฮียใช้อยู่ที่ราคา นี่ครับ3ราคาเล่นได้หมดนะครับ3ราคาเล่นได้หมดเพราะว่า สูงแรก1ลูกครึ่งควบลูกเล่นได้นะครับครึ่งควบลูกถึง1ลูกเล่นได้นะครับเอา เล่นแบบว่าลูกเดียวและรับเงินนะครับ ลูกเดียวจบรับเงิน1ลูกหรือครึ่งควบลูกได้หมดครับ1ลูกหรือครึ่งควบลูกได้หมดนะครับ ก็ วันนี้นะครับเฮียจะมีของมาแนะนำนะครับเป็นสูตรวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับสูตรวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็มันจะวิเคราะห์ออกมาเป็นสกอร์นะครับเราก็ มันจะช่วยในการตัดสินใจได้เยอะเลยนะครับว่าเราจะเล่นฝั่งไหนนะครับควรจะเล่นสูงเล่นต่ำนะครับ นี่ครับส่วนหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเฮียก็ใช้สูตรวิเคราะห์ฟุตบอลวิเคราะห์สกอร์คู่นี้มานะครับเฮียก็คิดว่านี่นะครับเอาบวกจะชนะนะครับ แต่ว่าผลการแข่งขันจริงๆมันก็ไม่ออกมาเป็น 3-2 อะไรแบบนี้นะครับแต่มันจะช่วยได้มากเลยนะครับในการให้เราตัดสินใจเล่นสูงต่ำครึ่งแรกครึ่งหลังหรือว่าทีเด็ดนะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับมันช่วยเราได้นะครับมันจะช่วยเราได้เยอะเลยเนาะใครสนใจนะครับใครสนใจรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับบอกว่า อยากได้สูตรนะครับกดลิงก์ด้านล่างบอกว่าอยากได้สูตรนะครับใครกดมาตอนนี้นะครับรับเพิ่มฟรีๆ50 บาทนะครับใครที่กดมา จากลิงก์นี้นะครับรับเพิ่มฟรีๆ50 บาทนะครับ หน้าตาสูตรก็เป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาสูตรก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับเฮียแจกบินบอลทั้งวันนะครับถ้ามีบอลแข่งนะเฮียแจกบินบอลทั้งวันถ้ามีบอลแข่งนะครับ วันนี้ก็แจกไป บอลน้อยนะครับวันนี้แจกไป2บินนะครับบินแรกก็ กินเต็มนะครับบินที่2ก็เพิ่งยกมาเมื่อกี้ บินที่2ยกมาบินแรกกินเต็มนะครับบินที่3ก็มาอัดคลิปก่อนนะครับมาอัดคลิปก่อนยังไม่ได้แจกนะครับนี่ก็จะกลับไปแจกอยู่ ใครที่อยากเข้ากลุ่มแจกทีเด็ดบอลนะครับเรามีบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะถ้ามีบอลแข่งเราจะ มีทีเด็ดให้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเฮียนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้าย อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ของ YouTube ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนของ YouTube ไปด้วยเพราะอะไรเพราะเวลาที่อัพคลิปปุ๊บใช่ไหมมันจะเด้ง เด้งหน้าจอโทรศัพท์ของคุณนะครับเด้งหน้าจอโทรศัพท์ของคุณว่ามาแล้วครับคลิปทีเด็ดวันนี้มาแล้วนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้มาแล้วนะครับจะเป็นคู่ไหนก็มาลุ้นกันนะ อย่าลืมกดนะครับแล้วก็อีกอย่างครับพยายามกดคอมเมนต์กันด้วยนะคอมเมนต์ ดูคลิปไหนแล้วก็ไปกด โอเคมีความคิดเห็นแตกต่างจากเฮียก็ ไปกดลองไปกดสวนได้เลยนะครับถ้าคิดต่างก็ไปกดสวนนะครับไม่พอใจก็ด่ากันได้เลย ด่ากันได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกทีนะครับขออีกทีนะครับ เว็บที่มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้นะครับการเงินนี่มั่นคงแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับให้อยู่เอาบวกครับ ขอบคุณครับ